ท
สวัสดีนะคะ
สมพงษ์ศรีชัย ท่านนายกนะคะ
นี่นะคะ เปิดงาน
ค่ะเชิญนะคะ ร้อนแต่ใจเราชุ่มชื้นค่ะวันนี้นะคะ <laughs> ค่ะ วันนี้เราไม่มีคณะรักษาความปลอดภัยนะคะเพราะผอ.เชื่อว่า ด้วยศักยภาพของ ชุมชนของเราผู้นำชุมชนของเราก็คงจะไม่มีเหตุอันใดที่ระคายเคืองใจของพวกเรานะคะก็คงสนุกสนานด้วยกันทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็ อยากจะให้พวกเราได้สนุกสนานด้วยบรรยากาศที่น่ารักและก็อบอุ่นแบบนี้นะคะสำหรับชุมชนจำปาดงหมู่ห้าหมู่หกและชุมชนใกล้เคียงนะคะก็หวังว่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเกิดความเรียบร้อยจุดประสงค์ของการจัดงานวันนี้นะคะเพื่อ รีโนเวทอาคารหลังเก่าซึ่งปีที่แล้วเราจัดมาครั้งหนึ่งแล้วด้วยชุมชนเราเล็กนะคะแล้วก็ด้วยงบประมาณที่เรามีจำกัดเรายังไม่เรียบร้อยนะคะปีนี้ก็เลยเกิดงานนี้ขึ้นมาอีกนะคะก็คือ เราอยากทำ ปูพื้นกระเบื้องอาคารแล้วก็ทำห้องพักนักกีฬาให้จำปาอะคาเดมี่นะคะแล้วก็ทำห้องน้ำนะคะซึ่งก็ใช้งบประมาณมากพอสมควรก็ขอความอนุเคราะห์นะคะ ด้วยการจัดงานครั้งนี้ ด้วยสื่อออนไลน์นะคะขอความสนับสนุนในการที่เราจะพัฒนาชุมชนจำปาดงให้เป็น พัฒนาเยาวชนของเราให้เป็นเยาวชนที่มีคุณภาพนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือแล้วก็เห็นความสำคัญในครั้งนี้ ดิฉันก็ไม่อยากจะพูดมากนะคะเพราะว่า รอดนตรีทุกคนก็รอสนุกสนานนะคะจะได้ไม่มีอะไรขวางกั้นนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้นะคะ อันดับต่อไปดิฉันอยากจะให้ประธานกรรมการสถานศึกษาได้พูดคุยก่อนนะคะท่านผู้ใหญ่ยุทธศักดิ์คุณมีนะคะแล้วก็ตามด้วยแขกผู้เกียรติทุกท่านที่อยู่ณตรงนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้องทุกท่าน ศิษย์เก่าแล้วก็แขกทุกท่าน ลุงพลป้าแตนแล้วก็ท่านนายกนะครับแล้วก็ท่านสททั้งสองเขตนะครับที่ มาร่วม ในงาน คืนสู่เหย้าศิษย์เก่า เขยผู้ไทยสะใภ้จำกาจำปาดงนะครับเมื่อนี้ ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะครับที่เราจัดงาน ขึ้นมานะครับปีนี้ก็จะเห็นอยู่ในป้ายเฮิงเติบจังพอเดี๋ยวสัน โดนเฮิงเติบนะครับฉะนั้นก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่าน ที่ ร่วมสนับสนุนแล้วก็ร่วมทำบุญ ที่จะ สร้างอาคารนะครับเทคอนกรีตนะครับเพื่อน้องๆอะคาเดมี่แล้วก็จัดเป็น ลานอเนกประสงค์หรือ โดมอเนกประสงค์ก็ได้นะครับที่จะจัดกิจกรรมต่างๆทั้งนี้ทั้งนั้นที่ จะเกิดความสำเร็จไม่ได้ถ้าไม่มี เหล่าพี่น้องชาวบ้านเราทั้งสองหมู่แล้วก็ ชุมชนยูทูบเบอร์ลุงพลป้าแตนนะครับที่ ให้ความช่วยเหลืออนุเคราะห์เลยมาพร้อมกับผู้นำชุมชนของเรานะครับก็ขอขอบคุณทุกท่าน ขอขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปนะคะก็ขอเป็นท่านนายกแล้วกันนะคะเริ่มต้นค่ะ
ครับก็วันนี้ถือว่าเป็นปีใหม่ไทย วันที่ สิบสาม เมษายนถือว่าเรามีความสมัครสมานสามัคคี นะครับในชุมชนเราไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน วัด นะครับ หรือเทศบาลนะครับให้ความสำคัญ ในกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนในชุมชนเรา ครับทุกสิ่งทุกอย่างการก่อสร้าง ขาดงบประมาณทั้งนั้นนะครับ ด้วยความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องในชุมชนเรา หน่วยงานราชการ ครับทุกทุกท่านศิษย์เก่า นะครับมาซอยกันพันว่า นะครับนักซอยกันหาบหยาบซอยกันดึง ครับพัฒนาร่วมกัน เราเอาตามกำลังศรัทธาเราคนละนิดละหน่อย นะครับไม่ไม่ไม่ให้เดือดร้อน ครอบครัวนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณทีมงานลุงพลป้าแตน ไม่ว่าจะเป็นการ ทำบุญทำผ้าป่า ครับให้การสนับสนุน ในหมู่บ้านในพื้นที่ของเรา นะครับซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีกับผู้นำชุม ผู้นำชุมชนและคนที่อยู่ในชุมชนเรา ครับลุงพลป้าแตนก็มาอยู่กับเราก็เป็นสมาชิกในครัวเรือนเรา ในตำบลกุลคำของเรา ไม่ว่าจะการพัฒนาต่างต้องอาศัยทุกทุกภาคส่วน ครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ศิษย์เก่า นะครับคือปวกเห็ดโพนนะครับคนละนิดละหน่อยมันก็เป็นไงเองครับโพนขาบมาเทละน้อยเทละน้อยฉะนั้น ความสมัครสมานสามัคคี ครับงานใหญ่ก็เป็นงานเล็ก งานยากก็เป็นงานง่ายฉะนั้นก็ขอชื่นชมทุกท่าน กับคณะครู กับท่านผู้นำชุมชนคณะกรรมการหมู่บ้านพี่น้องประชาชนทางหมู่ห้าหมู่หก นะครับซอยกันนะครับพัฒนาร่วมกันในพื้นที่ตำบลกุลคำของเรา นะครับ ครับผม
ค่ะลำดับต่อไปก็เชิญลุงพลได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
กราบเรียนท่านนายกนะครับท่านสททุกท่านนะครับและก็ผู้นำชุมชนหมู่ห้าหมู่หก ผู้ใหญ่บ้าน ทั้งสองหมู่นะครับแล้วก็ชาวบ้าน ทุกทุกท่านนะครับ และก็ท่านผอคณะครูนะครับที่จัดงานนี้ขึ้นมานะครับ ทำให้ลุงพลป้าแตน และก็ยูทูบเบอร์ได้มีส่วนร่วม นะครับเป็นกำลังเล็กๆนะครับที่เราได้ส่งมอบ ในงานต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็อย่างที่ท่านนายกพูดนะครับ งานจะเกิดขึ้นได้และสำเร็จได้นะครับต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับถึงจะ ประสบผลสำเร็จได้นะครับ วันนี้ลุงพลป้าแตนก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทั่วโลกนะครับที่ได้ สละนะครับกำลังทรัพย์ นะครับอยากให้ อาคารของ จำปาดงอะคาเดมี่นะครับเกิดขึ้นและต่อไปก็คงจะมีโดมนะครับที่เป็นอาคาร เล่นกีฬาในโลก
สวัสดีค่ะนะคะลุงพลป้าแตนนะคะวันนี้ขอบคุณทางทีมผู้นำหมู่บ้านทางคณะครูอาจารย์ทางท่านผอ.ด้วยนะคะแล้วก็ทาง ชุมชนด้วยที่ได้ให้โอกาสลุงกับป้านะคะได้มีส่วนร่วมนะคะแล้วก็ คือสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เอฟ ซี ทุกท่านอยากจะร่วม บุญตรงนี้ผ้าป่าตรงนี้ก็คือหนึ่งเราอยากให้น้องๆที่เป็น เด็กนักเรียนที่เป็นเด็กที่เป็นอนาคตของชาตินะคะได้มีพื้นฐานการเรียนที่ดีกีฬาที่ดีแล้วก็ห่างไกลยาเสพติดนะคะสิ่งที่ เอฟ ซี ทุกท่านเขาปรารถนาก็แบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาทำ ผ้าป่าการศึกษาเนี่ยทุกคนก็จะร่วมด้วยช่วยกันมาตลอดนะคะก็จะ อาจจะเล็กจะมากจะน้อยก็คือ ทุกอันทุกนั้นทุกเหรียญทุกบาทก็คือเป็น ความ ปรารถนาดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านก็ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับโอกาสดีๆที่เราได้ทำร่วมกับชุมชนอ๋อวันนี้มี มอบให้ท่านผอ.แล้วเนาะ แม่น้อยแม่น้อยนิวยอร์กนะคะร่วมผ้าป่ามา ห้าพัน บาทนะคะแล้วก็ทีมลุงป้าด้วยนะคะทั้งหมดก็จะเป็น หนึ่งหมื่น
เจ็ดร้อยสี่สิบบาท
หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบบาทค่ะเดี๋ยวมอบให้ท่านผอ.เลยนะคะ ค่ะค่ะ แอชินะคะ
ที่โอนเข้า
วันวันนี้วันนี้ลุงได้เสื้อไปใช่ไหม ไป
ได้เสื้อไปราคา
ป้า ป้าไลฟ์สดพอดีเลย
ก็คือ ทางทีมฟุตบอลนะครับให้ลุง ซื้อเสื้อไปตัวหนึ่งนะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็ช่วยโรงเรียนไปสองร้อยก็เลยนำกลับไปไลฟ์สดที่ที่ที่วังปู นะครับก็ได้คุณณัฐกมลนะครับพุทธสอน เอฟ ซี นะครับจาก ยู เอส เอ นะครับท่านประมูลไปทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับก็โอนเข้าที่โรงเรียนเรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เล็งเห็นความสำคัญนะครับในการศึกษาของชุมชนนะครับที่ต่อไปก็จะเป็นกำลัง กำลังหลักของ ชาติต่อไปครับ
อ่าผู้ใหญ่ค่ะผู้ใหญ่หมู่หกหมู่ห้านะคะหมู่หกพูดไปแล้ว
ว่าอย่างละเนาะบาทเลยเนาะ บอกเบิดส่วนแล้วคุณผู้ใจเทิดว่าน้ำหลังหมู่เนาะครับก็ดีใจนะครับดีใจมีงานนี้เกิดขึ้นนะครับก็ผมเห็นแล้วก็ปลื้มปิตินะครับใน ทีม คณะครูนะครับนำทีมด้วยผอ.บุภาสวรรค์วรรณทองครับตั้งใจพัฒนาชุมชนจำปาดงหมู่ห้าหมู่หกตั้งแต่ย่างเข้ามาก้าวแรกนะครับก็เห็นการพัฒนาก้าวกระโดดมา ต่อเนื่องนะครับผมก็ปีนี้ครับก็ยินดีมากครับที่เห็นโครงการนี้เกิดขึ้นนะครับที่จะสร้างโดมอเนกประสงค์ให้กับลูกหลานของเรานะครับแล้วก็ให้ชุมชนของเราที่จะได้ใช้ โดมอเนกประสงค์นี้ต่างๆนานา กิจกรรมต่างๆนะครับเกิดขึ้นนะครับปีนี้นะครับก็จะ หาเงินสมทบทุนนะครับเทพื้นคอนกรีตนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องนะครับวัตถุประสงค์นะครับก็คงจะ ลุล่วงไปด้วยดีนะครับคาดว่านะครับคาดว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คงจะมองออกแล้วนะครับก็เพราะความแรงความศรัทธาของพี่น้องชุมชนของเราแล้วก็พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับตำบลกุดเรือคำของเรานะครับทุกหมู่บ้านเก้าหมู่บ้านนะครับก็เรียนเชิญทั้งผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับมาร่วมด้วยกันนะครับมีงานอะไรก็ช่วยกันตามกำลังศรัทธากำลังทรัพย์นะครับแล้วก็ลูกหลานนะครับที่ศิษย์เก่านะครับที่จบไปหลายปีหลายรุ่นนะครับก็ตามกำลังศรัทธากำลังทรัพย์ที่เกิดขึ้นได้ในวันนี้นะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับก็อานิสงส์ผลบุญที่ทำวันนี้นะครับก็ดลบันดาลให้ประสบความสำเร็จความเจริญ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเอฟ
ครับอยู่ดีมีแห้งไว้เหิงจังพอเดียว
ซีอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สาธุเด้อครับ
สวัสดีค่ะ